สัตว์โลกน่ารู้มาแล้ว สวัสดีค่ะ ฉันโซล่าเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ ออกเดินทางรอบโลกเพื่อคัดเลือกสุดยอดสัตว์ไปกับรายการสัตว์โลกน่ารู้ วันนี้เราจะไปออสเตรเลียเพื่อไปดูนกที่ขำที่สุด แล้วใครจะเป็นอันดับหนึ่ง นกคูคาบาร่าจอมหัวเราะ
อืมเดี๋ยวก่อน ฉันบอโดโรและฉันก็คืออันดับหนึ่ง ฉันต้องหัวเราะเป็นอันดับหนึ่ง ดูฉันนะ
เธอไม่ได้กำลังหัวเราะวันเดอร์โร
ไม่จริงอะฉันกำลังหัวเราะอยู่นะ การหัวเราะคือสิ่งที่ฉันถนัดที่สุดแล้ว ดังนั้นฉันต้องเป็นอันดับหนึ่งนกคูคาเบราจอมหัวเราะ ฉันมาแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ในป่าของออสเตรเลีย และนกที่ขำเก่งที่สุดอยู่ไหนล่ะ โอ้ นั่นเสียงใครหัวเราะเนี่ย หรือจะเป็นนกคูคาเบราจอมหัวเราะนะ
ฉันคือนกคูคาบาร่าและฉันขำเก่งที่สุดในโลก ฉันอยู่ในป่าของออสเตรเลีย ฉันมีความยาวจากหางถึงหัว ประมาณ สี่สิบเซนติเมตร และฉันเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลนกคิงฟิชเชอร์เลยทีเดียวล่ะ ฉันอาจจะมีคอและจะงอยปากที่ดูใหญ่ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆ ก็จะเห็นว่าฉันใกล้เคียงกับบรรพบุรุษของฉันมาก ฉันอาศัยอยู่ในป่าพร้อมกับครอบครัว ในตอนกลางคืนเราจะนอนด้วยกัน มีนกไม่กี่ชนิดที่จะอยู่กันเป็นครอบครัว เด็กๆของเราอยู่กับพ่อแม่หลังจากเกิดแล้ว หนึ่งถึงสอง ปี และฉันคิดว่าคุณคงจะสงสัยว่าเราได้ชื่อนี้มายังไงใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว เราก็คือคูคาบาร่าจอมหัวเราะ นั่นเพราะว่าเราหัวเราะเหมือนกับมนุษย์นั่นเอง และ นี่ก็คือ เสียงหัวเราะของเรา เราอารมณ์ดีมากๆเลย ฟังให้ดีนะ คุณชอบหรือเปล่า มันฟังเหมือนเรากำลังหัวเราะอยู่เลยใช่ไหม เอาล่ะลองฟังอีกครั้งนะ มันทำให้คุณมีความสุขเมื่อได้ฟังเสียงหัวเราะของเรา และนั่นแหละคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ครูคาบาร่าจอมหัวเราะฟังเหมือนเขากำลังหัวเราะอยู่เลย เอาล่ะ งั้นตาฉันบ้างนะ <laughs> ฉันหัวเราะไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรตลกอ่ะแล้วทำไมพวกเธอหัวเราะดังนะฮะทำได้ไงหรอ
รอให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนเถอะ แล้วคุณจะเห็นว่าเราหัวเราะดังแค่ไหน แล้วหัวเราะตอนพระอาทิตย์ขึ้น และอีกครั้งตอนพระอาทิตย์ตกดิน ที่ที่เราอยู่มีตำนานว่าถ้าเราหัวเราะ เราจะช่วยปลุกพระอาทิตย์ให้ตื่นขึ้นมา นั่นจึงทำให้พวกเขาเรียกเราว่านกนักบุญ เห็นไหม เราไม่ธรรมดาจริงๆ แต่เราไม่ได้หัวเราะเพราะว่ามีอะไรตลกขบขันนะ แล้วหัวเราะให้ตัวอื่นรู้ว่านี่คืออาณาเขตของเรา ดังนั้นพวกเขาจะได้ยินพวกเราหัวเราะดังแต่ไกลเลยทีเดียว และนี่ก็คือเสน่ห์ของพวกเรา เรากินสัตว์สารพัดชนิดในอาณาเขตของเรา ตั้งแต่แมลงไปจนถึงงูเดี๋ยวเราจะแสดงวิธีการล่าให้คุณดูก็แล้วกันนะ ก่อนอื่นเราจะเล็งไปยังเป้าหมาย และฉันจะไม่ขยับหัวแม้กิ่งไม้จะแกว่งก็ตาม เพื่อไม่ให้เป้าหมายหลุดรอดจากสายตาไปได้ หลังจากนั้นก็พุ่งดิ่งลงไปเลย ฉันจับกิ้งก่าตัวใหญ่ได้ มันยาว สามสิบเซนติเมตรฉันฟาดมันกับต้นไม้เพื่อจะให้กินได้ง่ายขึ้น ฉันอาจจะมีชื่อตลกหน่อย แต่ฉันก็คือนักล่าที่น่ากลัวของป่าแห่งนี้เลยทีเดียวเดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีการล่าอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูก็แล้วกันนะเป้าหมายถัดไปก็คืองูฉันเล็งไปที่เป้าหมาย แล้วก็จู่โจมทันที งูพยายามจะหนีแต่มันไม่มีโอกาสอีกแล้ว ไม่มีทางรอดพ้นไปจากจะงอยปากที่หนาของฉันได้ และฉันก็ฟาดมันเข้ากับต้นไม้อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะกิน นี่แหละที่ทำให้เราน่ากลัว <laughs> ไม่มีใครในป่าแห่งนี้แข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเรา แต่เราก็มีเพื่อนและคู่ปรับมากมายเช่นกัน แล้วฉันจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้นะ
เพื่อน สัตว์โลกน่ารัก ทรีฮอปเปอร์แม่ปกป้องลูกของมัน มันมีความยาวหนึ่งเซนติเมตรและเหมือนกับว่ามีเขาอยู่เหนือหลังของพวกมันด้วย เมื่อพวกมันมารวมตัวกันก็จะดูเหมือนกิ่งไม้ที่มีหนาม นี่คือแม่และลูกๆที่เพิ่งเกิดใหม่ แม่ขยับขาเพราะไม่อยากให้ลูกไปอยู่ที่ด้านหลัง สองสัปดาห์หลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าลูกๆตัวจะใหญ่แค่ไหน เมื่อเวลาผ่านไป แม่ยังคงปกป้องลูกอยู่ แม่ขยับขาไปมา เออเห็นไหมล่ะ ไม่นะด้วงงวงช้าง เหล่านี้ก็คือแมลงที่แข็งแกร่งมาก ถ้าลูกโดนมันเหยียบเข้าพวกมันมีปัญหาแน่เลย แม่ระวังลูกด้วย เตะ แล้วก็เตะด้วยขาหลัง แล้วเจ้าด้วงงวงช้างก็หล่นลงไปดูเหมือนแม่ยังต้องจับตาลูกอีกสักพักนะ โซล่าการหัวเราะเสียงดังเป็นเรื่องยากจริงๆเลยนะ
งั้นเหรอ แล้วนี่ช่วยได้ไหมแด่ ฮะนั่นทำให้ฉันนึกขึ้นมาได้ว่านกคูคาบาร่าจอมหัวเราะมีญาติอยู่ในที่อื่นด้วยอย่างในญี่ปุ่น
ถูกต้องแล้วครับ เรามีญาติที่เหมือนเรามากอาศัยอยู่ในที่อื่นด้วย มีนกคิงฟิชเชอร์อยู่สามชนิดในญี่ปุ่น และนี่ก็คือทั้งสามชนิดนั้น ฉันจะแนะนำให้รู้จักทีละตัวก็แล้วกันนะ พวกมันเหล่านี้อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำหรือในที่ที่มีน้ำ นกคิงฟิชเชอร์ มันตัวใหญ่กว่านกกระจอกเล็กน้อย มีความยาวประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตร เห็นไหมว่าขนสีน้ำเงินน่ะสวยขนาดไหน มันสามารถจะดำลงไปในน้ำแล้วก็จับปลาได้ด้วย น่าทึ่งจริงๆ ในตอนที่กินอาหารมันจะฟาดเหยื่อเข้ากับต้นไม้เพื่อให้ง่ายขึ้นในการกลืน ก็เหมือนกับเรานั่นแหละครับ ว่าแต่พวกคุณอยากได้ยินเจ้าตัวนี้ร้องเพลงหรือเปล่า ลองฟังให้ดีนะ ได้ยินไหม เสียงที่แผ่วเบาแต่ไพเราะเหลือเกิน นี่คือนกกระเต็นขาวดำใหญ่ มันใหญ่กว่านกพิราบเล็กน้อย ลายสีดำและสีขาวจะดูดีมากถ้าเป็นฤดูหนาว และลองดูขนที่หัวสิ เหมือนกับมงกุฎไม่มีผิดเลย สวยงามจริงๆนะ พวกมันเหล่านี้อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำเพื่อจะดำลงไปจับปลา และเมื่อจับปลามาได้ มันก็จะมาฟาดเข้ากับต้นไม้เพื่อจะกิน จากนั้นก็กลืนเข้าไป โดยเริ่มจากส่วนหัวก่อน นกกระเต็นขาวดำใหญ่มีเสียงที่เบามากครับ ด้วยเสียงที่เบาเช่นนี้ พวกมันจึงไม่ใช่คู่ปรับของเรา เพราะว่าเราน่ะหัวเราะดังกว่าอยู่แล้ว แต่เราก็มีคู่ปรับอยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น และนี่ก็คือคู่ปรับของเรา นกกระเต็นแดงครับ นกกระเต็นแดงมีร่างกายเป็นสีแดงเกือบทั้งหมดเลย จนบางครั้งถูกเรียกว่านกไฟ แน่นอนว่าพวกมันจับปลาด้วยเช่นกัน แล้วก็ยังจับปูและกบด้วย หลังจากนั้นก็นำไปฟาดเข้ากับต้นไม้ วิธีการกินเหมือนกับเราเลยล่ะครับ มันมีเสียงที่น่าขบขัน แต่ก็เบากว่าเรา เสียงเบาเช่นนี้คงสู้เราไม่ไหวแน่ ดังนั้นไม่มีใครหัวเราะได้ดังแล้วก็น่าขบขันเท่ากับพวกเราอีกแล้ว
วันเดอร์เธอยังหัวเราะอยู่อีกเหรอ
แต่ไม่เธอทำหน้าแบบนั้นแล้วจะไม่ไหวแล้วนะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันโซล่าจะมาประกาศสุดยอดนกที่หัวเราะเก่งที่สุดนั่นก็คือ ไม่ว่าจะฟังมันยังไงมันก็ยังหัวเราะอยู่อย่างนั้นนกคาบาร่าจอมหัวเราะ และนี่คือการสุดยอดสัตว์โลกน่าดูประจำรายการมอบให้ไปเลย
การหัวเราะนี่มันสนุกดีนะทำให้ฉันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา
ไม่อย่างที่พวกเขาบอกการหัวเราะคือยาที่ดีที่สุดและนั่นคือทั้งหมดของรายการเราแล้วเจอกันในช่วงหน้านะคะ
บ๊ายบาย